โอ้ มื้อนี้แนวฝากแนวต้อนพี่น้องครับ ต้มเอ็นแก้วครับ ของมักบ่าวเต้เลยเด้นี่ ต้มเอ็นแก้วเปื่อยๆ เนาะครับ หั่นมาครึ่งหนึ่งแล้วก็บ่หั่นครึ่งหนึ่งพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเต้นะครับเด้อ มาๆ ครับมื้อนี้ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันครับ นี่ใส่กันกับแจ่วดีขมๆ พี่น้องเนี่ย แจ่วดีขมๆ ผักหลายอย่างหลายแนว โอ้ หาข้าวหาน้ำมากินนำกัน น้ำนัวขมคือกันพี่น้อง มา ลองเลยเด้อ เปื่อยกำลังดี จิ้มซดน้ำพี่น้อง จิ้มซดน้ำเลย เปื่อยดีเป็นไห้ไหม ซดเอาอย่าง โอ้ แบบจิ้มนี่คักพี่น้อง นุ่มนึบนับกำลังดี โอ้ ได้การเลยวะ ต้มเอ็นแก้วเปื่อยดีๆ พี่น้อง คือคำใหญ่แท้เนาะบัดนี้ บ่าวเต้หั่นบ่ขาด ตุ๋นเปื่อยดีๆ พี่น้อง เอ็นแก้วนะ ได้การครับ ได้การดีๆ แบบจิ้มแจ่ว โอ้ย แม่งบัง ตักแจ่วมาใส่แล้วซดน้ำมันเนี่ย ขมอำลำดีเป็นไห้ ตอนนี้นี่ กัดขาดปุ๊บเลยเด้พี่น้อง มันเปื่อยดี แบบซดน้ำคักกัน มา มา ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงนะครับ หาข้าวหาน้ำมากินกับบ่าวเต้บัดนี้ โอ้ ต้มเอ็นแก้วนี่มันเกินเลเวลอีหลี เลยสิเข้าตา บรรยากาศกำลังสิตกดินพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปถ่ายวิวทุ่งนาสู่พี่น้องเบิ่งเลย ในช่วงนี้เข้าโหมดเฮ็ดงานพี่น้อง บ่มีเวลาได้ลงท่งลงท่าเลยนะครับ ว่างๆ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยว หาปูหาปลาไปซั่นล่ะพี่น้อง หามื้อก่อน ฤกษ์งามยามดีบ่ได้ บ่แล้วสิไปหาปลาเนาะ ช่วงนี้ก็ไปหาปลาอยู่ บางคน เอฟซีเพิ่นว่า พาอยากเบิ่งตกปลาบ่แข่งว่าซั่นว่า บ่าวเต้บ่มีโอกาสได้ถ่ายจักเทื่อ คาแต่ตกปลาเนาะ มักหาปลาพี่น้อง สุดท้ายแฟนรอ โอ้ แซ่บได้การนะพี่น้อง มื้อนี้เราฝากแนวต้อนพี่น้องเนาะ ก็ได้ต้มเอ็นแก้วพี่น้อง บ่าวเต้มักกินนะต้มเอ็นแก้วเนี่ยนะครับ ต้มเปื่อยๆนะ ใส่กับแจ่วดีขมๆนี่ โอ้ คักเป็นไห้นะครับ คลิปหน้านะครับ บ่าวเต้สิพาไปกินอิหยังนะครับ หรือพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังลุยๆแหน่นะครับ ลงท่งลงท่าไปว่าไปแล้วนะครับ บ่าวเต้มักหาปลาเนาะครับ มักหาปลานะ แต่ว่าเวลามันบ่มีนะครับ เดี๋ยวมีเวลาสิพาไปนะครับ บ่โดนดอกนะครับ บ่เกินอาทิตย์นี้ดอกนะ สิพาพี่น้องไปหาปักเบ็ดนะ ดักปลาไหลไปจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ